สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มากินตำแตงไก่ย่างกับฉันเด้อพี่น้องเด้อฉันทำวันนี้ข่อยกินแล้ว ไก่ย่าง อร่อยอร่อยพี่น้องเอ้ยนี่ กินเป็นไงไง แซ่บบอกโอ้ยตูด ตูดไก่
อันนั้นเลี้ยงขี่มันด้วยนะ
บ้า ตำแตงพี่น้อง มันมีผักด้วยวันนี้ ผักสลัด มันจะผักสลัดผัดกินไหมลูก
ไก่ย่างก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยจริง ขาเน้นๆพี่น้อง มามาพี่น้อง มันมีผักเลยวันเนี่ย ที่ร้านหา หิวข้าวหลาย ไม่ต้องใส่ผักหรอก ได้สองที่ ที่อยู่กันในครัว ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย อร่อยมาก ก็เหลือเนาะ ลูกก็ดื้อดื้อเด้อพี่น้องเด้อ คนละขาเลย นั่น จอด จอด โน่ ตำแตงพี่น้องเอ้ย อร่อย อร่อย มาเด้อ สด วันนี้ฉันเอาพริกแห้งตำ ลูกฉันก็ดื้อดื้อ ดื้อคัก ข้าวเหนียวเนาะ ยิ่งกินยิ่งอร่อยเด้อ อ๋อ thank you. ไก่ย่าง เผากินเดี๋ยวจะมันไปรื้ออะไรอีกดู สองไม้สองมือแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ อร่อยแรง ต้องกินแบบหิวๆ เนาะ หนังไก่กรอบดี จอร์จอย่ารื้อของนะลูก อย่าไปรื้อของ พูดกับแม่ด้วยดี
And over them. I'm going over now.
ไก่นี่น่ะ เนื้ออร่อยเลย เขาเอาข้าวโพดเลี้ยง เนื้อไก่จะเหลืองๆ เนาะ แล้วมันอร่อยดี แล้วฉันก็ขอจบคลิปไปแค่เท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง sawkoratkaithin จ้ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง sawkoratkaithin ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันจ้ะ บ๊ายบาย